ด้วย
เอเธอร์คะ เอเธอร์ร้องไห้ทำไมลูก
ไม่ให้นะหนู
โปลีโปลีทำอะไรครับ
ไม่ให้นะหนู
โปลีไม่ให้น้ำหนู
ใช่
หนูแย่งน้ำกันเหรอ
พ่อมันได้ของได้ไงนี่มัน10 โมงนะ
น้ำอะไรอะลูก
หืม
มันได้ของได้ไงมัน 10 โมงแล้วนะ
น้ำอะไร
หาที่จีนะ
ไม่รู้
น้ำที่กินน้ำ
ใช่
แล้วหนูแย่งทำไมกันนะลูก หนูจะเอาน้ำไปทำอะไรอะเอเธอร์
หนูจะไม่เอาตัว
อะหนูจะเอาน้ำไปล้างตัว
ใช่นะแต่ว่ายังไม่ให้
อ่ะแล้วตอนนี้หนูใช้แล้วเหรอ หนูใช้หรือยัง
ไม่ได้ใช้เลย
พ่อเห็นคันแดงว่าตอนที่ขับมา
อ้าว ยังไม่ใช้เลยแล้วจะเอาน้ำไปทำอะไร
คันแดงสวยปะ สวยปะ
เสียตัว
สีแดงสีส้ม
ไปล้างตัว
แดง มันออกส้มๆส้มๆ
ใช่
แล้วบิดพุงแม่ทำไม
เห็นปะ ที่มันเหมือน
ก็หนูอยาก
มันแบบเนี้ย เป็นอีกรุ่นหนึ่งอะใช่ปะสวยปะ
แม่ก็รักหนูนะ
ใช่มันคนละรุ่น
เฮ้
แต่แม่ไม่เห็นบิดพุงหนูเลย
ใช่มันคนละรุ่นหนูบอกว่าแบบเนี้ยแต่อีกรุ่นหนึ่งอะ
อ่า เห็น
ไม่
แล้วก็ปั๊มเนี้ยก็มีเบนซ์อีก
หนูไม่อยาก
อ้าวก็แม่ไม่เห็นบิดพุงหนูเลยแม่ก็รักหนูอ่ะแม่ไม่เห็นต้องบิดพุงหนูเลยอ่ะ
หนูอยากยักแม่
แล้วนี้เราจะไปไหนเนี่ยเธอ
เราจะไปขายโยยุ
เราจะไปทำอะไรที่สวนนงนุช
อ๋อน้องเจ้าของกินก่อน
เราจะไปเดินกินได้
ไปเดิน เดินทำอะไรอะลูก
ไม่ให้กิน
มองหน้าแม่หน่อย
เดินตะแต่ไปดูเธอ
ไปเดินทำอะไร
น้องลีให้เจ้าของเขากินก่อนลูก
ไม่รู้
อ้าว แล้วหนูจะไปทำไมหนูยังไม่รู้อีกเหรอ นั้นกลับบ้านเลยเนอะ
ไม่
อ้าว แล้วเธอจะไปทำอะไร
ตอนหนูไม่อยู่
อ้าว แล้วจะไปทำไมอะอย่างนั้นอะ
ตอนหนูอยากไปอ่ะ
อุ้ย เหตุผลแค่นี้นะ เหตุผลแค่นี้ก็ได้ไปแล้วเหรอ
ใช่
เฮ้ย
พ่อแล้วปั๊มนี้ก็มีทั้งฟอร์ดและเต้ย
เพราะ หนูว่าหาแล้ว
เอาเพราะหนูอาบน้ำแล้ว
เบนซ์ก็มี
แล้วถ้าไม่อาบน้ำล่ะ
ก็ไปไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ก็ยังไม่ได้นะ
ก็ยังไม่ได้อาบน้ำไปไม่ได้
ถ้าหนูจะไปได้
หยิกพุงแม่อีกแล้ว มันหมั่นเคี้ยวไง
ใช่
หืม โอ๊ย ไอ้ตี กัดทำไม
ทำไม
กินแหม่เลย
แม่กินไม่ได้นะ เจ็บ
ไม่อร่อยนะ
กินได้
แต่แม่
แม่ตอนนี้หนูที่ใจ
ฟอร์ดแรปเตอร์สีแดง
อ่ะ
อ่ะแล้วถ้าจะไปสวนนงนุชเราจะไปทำอะไรอีก
ฟอร์ดแรปเตอร์สีดำด้วย สีเทา ดำ
ไม่ทันจะแล้วก็จะบ้า
เทาด้วย มันมีทั้งฟอร์ด
กลับบ้าน
ปั๊มเนี้ย
เล่นทะเลด้วยไหม
ถ้ามีนายแล้วก็เล่นนายเลย
ถ้ามีน้ำแล้วก็เล่นน้ำเลย
ใช่
แล้วถ้ามีน้ำแล้วไม่ให้เล่นน้ำล่ะ
ก็ จะบ้าก็ได้
กลับบ้านก็ได้ เสียใจไหม
ไม่เสียใจ
แล้วถ้าคนเยอะล่ะ
ก็จะบ้าก็ได้
อ่ะแล้วทำไมเราไม่เล่นอ่ะ คนเยอะๆอ่ะ
ก็เราไม่ติดตรงนี้
อืม
แต่ยังมีแม่อยู่บนรถดู
อืม
เขาบอก
แล้วเราจำเป็นจะต้องไปเล่นที่คนเยอะๆไหม
ไม่
อืม
แม่นี่มันกันโควิดได้เหรอเธอ
ใช่ หนึ่ง
อารมณ์ดียังเนี่ย อารมณ์ดียัง คุยมาตั้งนานแล้ว อารมณ์ดีหรือยัง
อารมณ์ดีแล้ว
อารมณ์ดีแล้วยิ้มหวานให้ดูหน่อย
หนึ่ง
บ๊ายบาย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
แล้วไงอีก แล้วไงอีก
อันนี้หนึ่งใช่ไหม อันนี้สองอันนี้สาม
อ่าฮะ
อันนี้หก อันนี้แปด
เอ้า เฮ้ย